ฮียรู้จักคนนี้ด้วยเหรอ
อย่าบอกนะ คนที่มึงจะจีบอะคือคนนี้
ใช่ คนนี้แหละ แม่ของลูกตังเลย
ขอฝากถึงแฟน SDT นะครับ
แบบ support กันมาอย่างยาวนาน
ที่เป็นแฟนคลับเคขอบคุณทุกคนที่ติดตาม
งานเป็นต่อและพวกเราทุกคน
อยากขอบคุณทุกคนเลยที่แบบ
สวัสดีครับ แฟนคลับ SDT ทุกท่านนะฮะ
จาก EP ที่แล้วนะครับ เราได้รู้กันแล้วนะว่าพี่เป็นต่อนั้นไม่ได้ความจำเสื่อมมาก่อนครับ คือไม่เคยความจำเสื่อมมาเลยครับ หลายคนอาจจะงงนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ จริงๆแอดมินเคยพูดไปแล้วนะครับว่ารู้สึกสงสัยอยู่ว่าพี่เป็นต่อเนี่ยเดี๋ยวความจำดี เดี๋ยวความจำเสื่อมสลับกันไปกันมา แล้วแถมมีจังหวะที่เป็นใจกับพี่เป็นต่อหลาย ๆ ครั้งด้วยนะไอความจำที่มันจะเสื่อมมันจะดีเนี่ย เราได้รับรู้ใน EP ที่แล้วแล้วนะครับว่าเป็นแผนแผนหนึ่งของพี่เป็นต่อที่จะจีบคุณยาดาเท่านั้นเองครับ EP ที่แล้วถึงขั้นที่เป็นต่อเนี่ยขอคุณยาดาเป็นแฟนเลยนะครับ แต่ก็ยังไม่สำเร็จ คุณยาดาบอกว่าขอดูกันไปก่อนแล้วกันนะ EP นี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก่อนไปรบกวนเพื่อนๆ กดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ
คุณยาดาอาจจะมองผมยังเด็กอยู่ใช่ไหมครับ เด็กเนี่ยคืออนาคตของชาติ แต่ว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ย ผมคืออนาคตของพี่นะครับ
เรื่องราวมันเริ่มต้นที่บางบาครับผม พี่เป็นต่อเนี่ยชวนคุณยาดามากินข้าวครับ ตรงนั้นก็มีพี่หมอนพี่ยมอยู่ด้วย และปรากฏว่าไอ้ตังเพื่อนๆจำไอ้ตังได้ไหมครับ เป็นญาติรุ่นน้องของพี่วอกที่ดูลนลานหลอกแหลกเหมือนกับไปโดนตัวไหนมานั่นแหละครับ ส่วนความรักเนี่ยก็คลั่งไคล้เหมือนกับพี่วอกเลยนะครับ ไม่ต้องบอกเลยนะว่ามันเป็นญาติใคร DNA นี่โคตรชัดครับ เจอใครก็แม่ของลูกตลอดเลยนะ <laughs> เหมือนพี่วอกสุดๆครับ ไอ้ตังเข้ามาแล้วบอกกับเฮียต่อว่าชอบสาวคนหนึ่งให้ช่วยสอนจีบสาวคนนี้หน่อย พี่เป็นต่อบอกว่าเอาอีกแล้วเหรอเนี่ยมึง <laughs> แต่เดี๋ยวก่อนนะฮะ ขอเข้าห้องน้ำก่อน พี่เป็นต่อก็ไปเข้าห้องน้ำครับ ระหว่างที่พี่เป็นต่อเข้าห้องน้ำอยู่นั้น คุณยาดาก็เดินเข้ามาครับ ใช่แล้วครับ ไอ้ตังมันชอบคุณยาดาครับผม แม่เหมาะเจาะพอดีเลยฮะ พี่ยมก็คิดไอเดียที่ทั้งจะเอาคืนพี่เป็นต่อ แล้วก็หารายได้เข้ากับตัวเองครับผม ขณะที่ไอ้ตังกำลังจะเดินไปหาพี่เป็นต่อ เพื่อให้พี่เป็นต่อช่วยจีบคุณยาดาอยู่นั้น พี่ยมก็บอกว่าไม่ต้อง เดี๋ยวกูเอง สุดท้ายพอพี่เป็นต่อออกมาก็ได้รับรู้ว่าไอ้ตังเนี่ยชอบคุณยาดาครับ พี่ยมก็เลยบอกว่าแฟร์ๆหน่อยนะมึง มึงยังไม่ได้เป็นแฟนของคุณยาดานี่ ให้ไอ้ตังจีบได้ไหมล่ะ มันก็ต้องแฟร์แหละครับ แต่พี่เป็นต่อไม่ยอมแฟร์จริงๆครับ แกแกล้งความจำเสื่อม เราเรียกคุณยาดาว่าที่รักเลยล่ะครับ สุดท้ายไอ้ตังก็เลยหมดสิทธิ์จีบครับผม ไอ้ตังนี่บอกว่าให้พี่ยมนี่ช่วยหน่อยพี่ยมเรียกเงินเพิ่มอีกครับสุดท้ายพี่ยมก็เลยพยายามพูดกับพี่เป็นต่อที่เป็นความจำเสื่อมอยู่ตอนนั้นนะบอกว่าตอนที่มึงความจำปกติอยู่เนี่ยรับปากแล้วนะว่าจะให้ไอ้ตังเนี่ยมีสิทธิ์จีบคุณยาดาสุดท้ายพี่เป็นต่อก็เลยจำใจต้องให้ไอ้ตังนั่งจีบคุณยาดาครับคุณยาดาก็รับปากว่าไม่หลงไปกับน้องตังอะไรนี่แน่นอน ระหว่างจีบอยู่นั้นก็จีบแบบไม่ใช่มนุษย์ปกติที่จีบกันนะฮะ <laughs> คือถ้าคนมาจีบกันอย่างนี้นะผมว่าอันนี้มันน่าจะประสาทไม่ค่อยดีมากกว่านะครับ <laughs> แล้วคงไม่มีใครเอาแน่นอนระหว่างที่เรื่องราวกำลังดำเนินไปอยู่นั้นน้องลิลลี่แฟนเก่าพี่ยมที่เลิกกันไปแล้วนะครับคือน้องลิลลี่ไม่เอาพี่ยมอ่ะ <laughs> คงจะชั่วมากนะฮะเขาก็เลยไม่เอาแต่พี่ยมยังรู้สึกเสียดายในตัวน้องลิลลี่อยู่ครับคือน้องลิลลี่เนี่ยเธอมาบอกชอบพี่เป็นต่อครับงานนี้พี่เป็นต่อได้เอาคืนแล้วแหละครับสุดท้ายพี่ยมจึงรับปากกับพี่เป็นต่อว่าจะให้ไอ้ตังเลิกจีบคุณยาดาครับแล้วพี่ยมก็ลากไอ้ตังมันออกมาเลยนะสำเร็จแล้วครับพี่เป็นต่อก็สามารถเอาไอ้ตังออกมาจากคุณยาดาได้แล้วดูพี่ยมก็สมหวังกับน้องลิลลี่เหรอไม่สิครับเพราะน้องลิลลี่กลับกลายเป็นว่าชอบไอ้ตังเฉยเลยฮะคนที่ซวยที่สุดก็คือพี่ยมนั่นเองแถมพี่ยมแกก็ไม่ยอมด้วยนะฮะที่ BKL เนี่ยแกมาบอกกับพี่เป็นต่อว่ายังไงน้องลิลลี่ก็ต้องเป็นของกู <laughs> แกบอกว่ากูวางแผนไว้แล้วจากนั้นไอ้ตังก็เดินเข้ามาที่ BKL แล้วตามหาน้องอิ่มแล้วขอน้องอิ่มแต่งงานครับแต่น้องอิ่มไม่เอาด้วยฮะพี่ยมนี่หัวเราะดีใจทำให้ไอ้ตังบอกเลิกกับน้องลิลลี่ไปได้แต่โดนหัวเราะกลับครับเพราะจริงๆพี่เป็นต่อบอกไอ้ตังไว้แล้วว่าอย่าไว้ใจไอ้ยมฮะ <laughs> และห้ามเลิกกับน้องลิลลี่โดยเด็ดขาดสิ่งที่ไอ้ตังทำก็คือหลอกพี่ยมว่าแผนของแกสำเร็จนั่นแหละครับแต่จริงๆแล้วน้องลิลลี่เดินมาหาไอ้ตังแล้วก็ควงแขนกันออกไปครับ <laughs> จบด้วยเสียงหัวเราะของทุกคนที่เยาะเย้ยพี่ยมทำชั่วไม่ขึ้นนั่นเองครับผม
สงสาร
เที่ยวนี้รู้สึกว่าคุณยาดาจะเข้าขากับพี่เป็นต่อมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะเสียงหัวเราะในช่วงท้ายรู้สึกแปลกหูแปลกตาแปลก character ไปเยอะนะครับดูจะหลุดจาก character ที่เรียบร้อยอยู่พอสมควรนะ
ไม่ใช่คนดีหรอกมึงทั้งคู่เลย
ไอ้ตังกลับมาแต่พี่วอกกลับหายไปยิ่งไปกว่านั้นพี่อู๊ดก็หายไปด้วยนะไม่รู้ว่าหายไปไหนทั้งคู่ครับสงสัยจะไปดูแลกิจการชาบูหรือเปล่าหรือพี่วอกแกแอบเข้าสวนที่อุบลหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแล้วคนที่เราไม่เห็นอีกคนนึงก็คือน้องนุ่นเธอหายไปนะฮะก็เป็นข้อสังเกตที่เราเอามาฝากเพื่อนๆครับผม ผมยังคงชื่นชอบ character ไอ้ตังที่ดูเหมือน หรือโดนตัวไหนมาก็ไม่รู้นะครับไม่รู้ว่า คนเรามีลักษณะอย่างนี้จริงๆอยู่ไหมถ้ามีก็คงอำกันสนุกอย่างแน่นอนครับผมเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับฉากนี้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ครับจริงๆผมไม่อยากพูดถึงอีกฉากหนึ่งนะฮะเพราะมันดูเรียบง่ายเหมือนไม่ค่อยมีอะไรเลยก็แค่เจ๊อ้อยเจ้าของร้านซักรีด เอากิ๊กมาซุกอยู่ที่มินิมาร์ทของน้องพอใจแล้วก็ให้คนโน้นคนนี้ช่วยรับเป็นกิ๊กแทนเจ๊อ้อยไปก่อนเพราะว่าผัวเจ๊อ้อยเนี่ยมาตามหานะฮะสุดท้ายก็จับได้แล้วสุดท้ายเด็กผู้ชายคนนั้นก็ไม่เอาเจ๊อ้อยด้วยครับอีรอบเดิมนั่นแหละฮะแต่ว่าเรามองเห็นเจ๊อ้อยกับสามีเจ๊อ้อยครับในครั้งนี้คือการปรากฏตัวของเจ๊อ้อยเนี่ยเคยปรากฏตัวมาก่อนแล้วนะครับเจ๊อ้อยนี่เธอเคยไปในรายการร้องเพลงรายการหนึ่งนะน่าจะชื่อว่า Golden Single นะครับแกเข้ารอบลึกๆด้วยนะฮะดูแกจะเก่งอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่า character ในเป็นต่อนี้โอ้ชัดเจนเลยฮะลักษณะแกน่าจะหาคนมาเป็นแทนแกได้ยากครับผม ส่วนสามีของแกไม่รู้ว่าเป็นคนนี้หรือเปล่านะฮะเห็นใส่วิกมาดูแปลกๆไม่รู้เคยปรากฏตัวหรือยังครับผมเพื่อนๆรู้ก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้หน่อยนะสำหรับ EP นี้ก็ขอจบลงแล้วกันนะ ครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงลอง
Always do it on my own, so I gotta get through it.
คอมเมนต์ไว้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไปที่ปุ่ม
And the only thing I know is to love what I'm doing.
ไลค์เบาๆ อย่าลืมกด Subscribe และ
Never give up, never slow, till I finally prove it.
กระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา และทั้งหมดนี้คือ SDT
Never listen to the no's, I just wanna keep moving.
สวัสดีครับ
Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams.